อันนี้ผมปรับสีให้เป็นเหล็กละ มันก็แบบว่าเปลี่ยน เป็นวัตถุเหล็กอะไรก็เปลี่ยนสีเอาครับ โอเคครับก็ <laughs> ครับผม ก็ถ้าลงหล่อไหนหรือวัดไหนมีทุนหน่อยก็ซื้อต้นแบบผมเป็นเส้น เส้นหล่อทรายผมก็ไม่เคยใช้นะเส้นละพันสอง ไม่รู้โดนความร้อนแล้วมันไหลออกมาเหมือนขี้ผึ้งเลยหรือเปล่าเส้นหล่อทราย เส้นก็จะมีเส้นหล่อทรายที่หล่อโลหะเส้นหล่อโลหะคือเส้นหล่อทราย ผมอยู่ในแคตตาล็อกแล้วใน Lazada Shopee อยู่พันสองอ่ะ อืม ก็ จะเอายังไงก็ได้นะครับซื้อต้นแบบให้ผม แล้วผมก็จะเสียเวลาฉีด ส่วนประกอบเป็นกับต้นแบบไปให้นะครับแล้วก็ มีอีกเส้นหนึ่งคือเส้นละลายน้ำ ก็ บูชางานต้นแบบผมไปเป็นเส้นละลายน้ำก็ได้ทำพิมพ์แล้วก็ น้ำฉีดให้ ใยพวกนี้ออกมาละลายออกมาได้เส้นละลายน้ำไม่รู้เดี๋ยวผมจำราคาไม่ได้พันเท่าไหร่ไม่รู้ พันสองหรอมั้งเส้น <laughs> ไม่รู้ดิอันไหนเส้น เส้นหล่อทรายเส้นละลายน้ำจำไม่ได้ต้องเคยดูผมก็โพสโพสให้อยู่นะเผื่อเด็กๆคนไหนจะไปใช้ อยู่ขึ้นพันแล้วพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยแหละเส้นพวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องเรซินคุณก็ซื้อ ซื้อ อะไรอะแว็กมั้ง ก็พันขึ้นอีกละ เรซินแว็กนะ เรซินแว็กก็เหมือนกับขี้ผึ้งเลยครับ โดนไฟแล้วละลายเลยเอาเลย คุณก็ทำพิมพ์แล้วก็ไปเผาไฟเลย เรซินแว็กไงไม่รู้กี่พัน <laughs> แล้วก็ หรืออยากได้งานเป็นเซรามิก คุณก็ซื้อเรซินเซรามิกอันนี้ต้องใช้เครื่องเรซินละ เรซินเซรามิก อยู่ห้าพันห้ามั้งผมเพื่อผมจำไม่ผิดอ่ะ อยากได้เป็นเรซินเซรามิกก็ได้อ่ะ <laughs> เนี่ยผมมันมีหลายอย่างมากเลยไม้ก็มีนะ ผมว่าจะลองซื้อมาใช้ดูเหมือนกันเนี่ย ฉีดออกมาเป็นไม้เลยอ่ะ โอเคครับ แต่ผมก็จนไง แค่ร้อยสองร้อยเส้นพวกนี้ร้อยสองร้อยสามร้อยม้วนเบ้อเร่อเลย <laughs> ในที่ผมใช้อยู่เป็น เป็นพลาสติกผสมใยพืชนะ เป็นเป็นทันแบบว่า ต่อสิ่งแวดล้อมดีที่สุดมีการย่อยสลายอะไรเงี้ยเป็นแบบ ยังไงล่ะเหมือนเป็นไม้เหมือนเป็น ใยไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับ ทิ้งไว้แล้วละลายหายไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นก็ใช้เวลาเป็นปีๆเลย ปีสิบปีถ้าเกิดฝังเองก็อาจจะละลายเป็นใยไม้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเส้นที่ผมใช้เนี่ย โอเคครับ ก็บอกไปจะ ให้ผมฉีดเป็นต้นแบบแบบงั้นก็ได้ก็ต้องซื้อพวกเส้นพวกนี้ผมซื้อเรซิน พวกนี้ให้ผมนะ ผมมีแต่วิชาเขียนไฟล์แล้วทำอย่างเดียวเลย โอเคครับ ถ้าเกิดเป็นงานสำเร็จก็ได้นะครับ ก็คุยกันนะครับ งานสำเร็จประกอบแล้วปิดทองนะครับ ผมว่าผมจะอยากจะปิดทองทั้งองค์ให้เป็นอย่างเงี้ย เออเป็นสีทองเลยก็จะเงาประมาณไหนวะ อะไรประมาณนี้ไหม ทองเหลืองทองอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ไหม เนี่ย โอเคครับ ยังไงก็สั่งได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้แบบละลายง่ายก็ต้องเพิ่มตังค์ซื้อเส้นพวกนั้นให้ผม แล้วผมก็จะฉีดงานให้นะ เพื่อไปเป็นเหมือนขี้ผึ้งอะไรเงี้ย โอเคครับ หรือมาดูงานต้นแบบจริงๆได้ที่สวนอาหารเก้าเหรียญนะครับ อันนี้เป็นใยเนี่ย ใย ใย พลาสติกผสมพืช ใยสังเคราะห์ผสมพืชนะ <laughs> ที่ผมใช้ไม่เป็นอันตรายใดๆ แค่เรซินเนี่ยผมก็ <laughs> โอ้โหไม่แค่ ผมก็ไม่อยากจะดูดเข้าไปเลยตอนอยู่เพาะช่างก็โอ้โหหล่อเป็นว่าเล่นเลย <laughs> โอเคไม่กลัวอะไรดูดกัน นี่ก็แก่แล้ว อะไรที่มันปลอดภัยก็ ศึกษาให้ดี โอเคครับ เนี่ย โอเคครับ งั้นไปแล้วครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูอีกทีนึง หรือวัดไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ ทำวัตถุมงคลนะครับ รถปั้นไม่สวยกราบขอโทษครับ งานหลายปีแล้ว <laughs> เอามาทำให้ดีนะหน่อย ต้องใส่จะ ปิดทองทั้งองค์เลย ประกอบเสร็จก็ปิดทองนะ จะแพงที่ปิดทองแหละครับ ใช้ทองคำแท้ เพราะผมทองเคผมไม่ใช้ ดูดเข้าไปแล้วเป็นมะเร็ง มันไม่ย่อยสลาย ทองเค ทองแท้มันดูดไปแล้วมันมีย่อยสลาย แบบว่ากินได้อะ ทองแท้มันกินได้อะ โอเคครับ ผมหยุดแล้วครับ อยู่สวนหายเกาเหรียญมาดูงานได้นะครับ ไปแล้ว เอียงเนี่ย ได้ดูดี เห็นหนูหน่อยเนี่ย น่ารักดี <laughs> ไปแล้วครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ